งวดหน้าตัวเก่าอีก
ตัวเก่าอีกเหรอเลขอะไรตัวเก่าของพ่อ
38
38อีกแล้วเหรอ <laughs> เพิ่งออกเนี่ยนะพ่อนะ โอเค สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้ผมอยู่กับหลวงปู่ นะหลวงปู่เฉลิมวัดพวงนิมิตรสระแก้ว นะครับนะหลวงปู่ท่านเมตตาเป่ากระหม่อมให้นะขอความเมตตาจากหลวงปู่ให้พรแฟนรายการหน่อยครับหลวงปู่ฮะให้พรแฟนรายการหน่อยครับ
ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญลาภยศสุขเจริญเกิดบังเกิดมี ขอให้โชคดีมีชัยเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยลาภยศพูนทวีมั่งมีสีสุข ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลขอให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยข้อเข็ญเสนียดจันไร โรคโควิดทั้งหลายให้หายไปขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีแต่โชคดีมีชัย เงินทองไหลมาเทมาพระควาพระควาเงินทองไหลมาเทมาทุกท่านทุกคน จงสำเร็จจงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ
ลอตเตอรี่งวดไหนพ่อ
งวดผ่านมา
อ๋อเหรอแล้วงวดหน้าพ่อเลขอะไร
งวดหน้าตัวเก่าอีก
ตัวเก่าอีกเหรอเลขอะไรตัวเก่าของพ่อ
38
38อีกแล้วเหรอ <laughs> เพิ่งออกเนี่ยนะพ่อนะ <laughs> หลวงพ่ออายุเท่าไหร่หลวงพ่อตอนนี้
77
77
เราว่ามันจะออกช่วงนี้ก็ไม่ไปออก72เนี่ย
อ๋อโอ้เกือบเลยนะพ่อ น่าจะเป็นงวดหน้าเปล่าพ่อ
จังหวะยังของไก่อยู่เนี่ย
อ๋อ
ว่าช่วงนี้ไม่จะออก
ไม่มันไม่ออกอายุมันก็ออกพรรษาพ่อกี่พรรษาพ่อ
โอ้จำไม่ได้เลย
เหรอ อันนั้นทีเด็ดเลยนะพ่อนะ
12
ฮะ
เมื่อตั้งแต่พ.ศ. 12เนี่ย
อ๋อพ.ศ. 12
นับพ.ศ. 12หนึ่งภาษาเลย
อ๋อ
พ.ศ. 12
หลวงพ่อเป็นคนที่ไหนเนี่ยหลวงพ่อ
ไปจีน
ปราจีนเหรอ อ๋อ
ตำบลโคกปีบอำเภอศรีมหาโพธิ์
โอ้
จังหวัดปราจีนบุรี
ปราจีนบุรี
เกิดที่บ้านหนองหมาหูตูบ
<laughs> บ้านอะไรนะหลวงปู่
บ้านหนองหูหมาหูตูบ
เอาถ้าเป็นชื่อนี้อ่ะหลวงปู่
เขาว่ามันหมาหูตูบมันไปนอนตายอยู่ที่นั่น
อ๋อ
เขาเลยไปเห็นลูกเขาก็เรียกหนองอีตูบ
อ๋อ หนองอีตูบอ๋อฮะ
มันเป็นหมาตัวเมีย
อ๋อหมาตัวเมียอ๋อฮะฮะอ๋อ
เขาเรียกหนองอีตูบหนองอีตูบ
อ๋อหลวงปู่เกิดที่นั่นนะ
เกิดที่นั่น
อ๋อ
ตั้งแต่ เนี่ยเป็นดงดิบอยู่นู้นนะเตี่ยก็พูดแต่กวางเขาบอกว่า เสือมันกัดดินร้องอยู่โอ้ยคานขึ้นบ้านเลยเดินไม่ได้ขาเกออ่อนหมด
อ๋อฮะอ๋อ
ต้องคานขึ้นบันไดบันไดแค่3ขั้นหนึ่งต้องคานขึ้น <laughs> ขึ้น
สามขั้นเองเหรอปู่
ขึ้นไม่ไหวนั่นน่ะ
เหรอฮะ
<laughs> ใช่จริง
<laughs> อืม
อำนาจของมันว่ามันกัดดินร้องดินสะเทือนเลยว่า
อืม อืม อ่า หลวงปู่ฉันหมากตั้งแต่เมื่อไหร่หลวงปู่
น่าจะฉันพร้อมกันกับบวช
พร้อมกันกับบวช อืม
เพราะว่าแต่ก่อนนี่มันเราไม่ได้กันหรอกบวชก็ไปเลยทีนี้โยมกวย แกปาดไปให้ทีละจานละจานแล้วก็ไอ้เราปาดไปเดี๋ยวคนนั้นก็มาให้เป่า
อืม
ไอ้วัดบ้างบางทีก็ให้เป่าขลุ่ยบ้าง
อ๋อ
เพราะเราเป่าขลุ่ยมัน รู้สึกฉมัง
อ๋อ
ขลุ่ยประคำลอยขลุ่ยไอ้ วอดปลาไหลขลุ่ยอะไรพวกนี้ แต่ก่อนนี้เป่าหยุดเลย
หายเลย อ๋อมันเกิดจากอะไรหลวงปู่ไอ้พวกเนี้ย
เกิดจากน้ำเหลืองกันแล้วต่อมน้ำเหลืองอ่ะ
น้ำเหลืองไม่ดี อ๋อต่อมน้ำเหลือง แล้ววิชานี้หลวงปู่ไปเรียนมาจากที่ไหนอะฮะ
โอ้ทั่วไป
ทั่วไป
อ่ะ
แต่ก็เรียนมาหลวงปู่ก็ใช้ได้ตลอดเลย
ก็ใช้ได้อ่ะ
กี่วันหายหลวงปู่เป่าให้เขา
วันเดียวก็ยุบแล้ว
วันเดียวก็ยุบแล้วเหรอโอ้
ไอ้ อะไรอ่ะลูก ไอ้โยมอยู่น้องปืนนะลูกมัน สัก3 ขวบ4 ขวบเนี่ยมั้ง
อ๋อ
มันเป็นอยู่ที่คอเนี่ยมันว่าไปหลายโรงพยาบาลมันพาเข้ากรุงเทพ ไปหลายโรงพยาบาลไปมามันก็ยุบ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
อ๋อ อ๋อ
เอาไปโรงมันก็ยุบก็ขึ้นอีก
อ๋อ
ตอนนั้นเขาอุ้มมาเล่นที่วัดก็เลยเป่าให้มัน
อ๋อ
เอาเคี้ยวหมากเนี่ยเป่า
อ๋อ
เป่า เป่าขึ้นมันยุบ
อ๋อ
ตอนนั้นมันขึ้นอยู่เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวไอ้หลวงพี่เป่าให้ ก็ไปเป่าให้มันแล้วก็มันก็ยุบ
อืม
หาย ไอ้เรื่องมันยุบไปหลายวันแต่แม่มันก็สงสัยเอ้ย อะไรไปเล่นวัดแล้วมันทำไมยุบมัน
อ๋อ
ไม่ขึ้นเลยล่ะมันไม่ทุกครั้งมันจะแตกออกไง
ครับครับ
คือมันไม่แตกมันยุบไปเลยหายเลย
มันยุบเลย หายเลย
แล้วเราเป่ากระจายออกเนี่ย
อ๋อเป่ากระจายออก
กระจายออก
โอ้ฮะอ๋อแต่ต้องเคี้ยวหมากครับปู่นะ
ก็
ต้องเคี้ยวหมากเป่าใช่ไหมฮะ
ถ้ามันมีก็น่าจะเคี้ยว
อ๋อ ถ้าไม่เคี้ยว
ถ้ามันไม่มีก็ กั้นใจเป่าเลย
อ๋อเป่าเลยอ๋อ
หัวปมก็หายไอ้เวลาเด็กคลอดใหม่ไอ้บอยอ่ะ
อ๋อ
ไอ้บอยมันเกิดมามีสองหัวด้วย
อ๋อ
เอาออกมาเนี่ยหัวมันขวดอะไรเงี้ย เราไปคำดูโอ้หาลิ่มเลย
อ๋อ
มันเป็นอะไรออกมาอย่างนี้ ไอ้ตังมันอุ้มมาให้เราเป่า เราก็เป่าเป่ามันก็ยุบ
อ๋อ
มาบอกว่านี่มึงมาอีกเป่าสามหน
อ๋อ
เป่าวันแรกพอวันสองมาไปคำดูเอ้ามันแข็งนี่
อ๋อ
แข็งก็แสดงว่าหายว่ามันจะยุบเข้าใช่ไหมมันแข็ง
อ๋อ ครับ อืม
วันสองมาเราไปคำอีกโอ้ยหาย
อืม
เฮ้ย
มึงไม่ต้องห่วงอย่างนี้หายหายเลยเดือนนี้ไม่มีเลย
อืม โอ้หลวงปู่ใช้คาถาอะไรฮะ
<laughs> ก็ ประกอบกันหลายอย่าง
เออ
ส่วนมากก็ใช้สาธุโลจัตตาโลละวะโลตาตีนิปัจจักเอโกปัจจัตถีกุจักถอนโมกุจักถอดพิษโอมสวาบโอมตะหมเพิก
โอ
ก็บอกก็ใช้ตัวนี้
้ ใช้ตัวนี้หลวงปู่ไปเรียนตัวนี้มาจากที่ไหนหลวงปู่ฮะ หรือว่าจากตำราอะไรนี่หลวงปู่มี
ไม่ เรียนมาจาก เอาไปเอามาต่อก็เนนชิดแต่ก่อนเนนชิดเขามาบวชด้วยเขาไปเอามาจาก ลุงเขา
อ๋อเนนคิด
เนนชิด
อ๋ออ่าฮะ
วิชิตนะ
อ๋อวิชิตอ๋อฮะก็หลวงปู่ก็ได้วิชานี้มาด้วย
เขามาพูดเรื่องฟังก็เลยเอาจำไว้กับเขา
อืม อ๋อฮะฮะแล้วอย่างอื่นหลวงปู่
อย่างอื่นก็ประกอบกันไปหลายๆอย่าง
อ๋อฮะ
ก็นะโมตัสสะอะไรไปนั่นแหละ
อ๋อ อ่าฮะฮะฮะ หลวงปู่เวลาที่หลวงปู่จารอักขระลงวัตถุมงคลหลวงปู่ใช้ตัวไหนจารหลวงปู่
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวหลวงปู่จารให้
จานให้เลย
น้อยอย่างนี้มัน แล้วแต่ดอก
อ๋อแล้วแต่
แล้วแต่นึกได้
แต่อ๋อแล้วแต่นึกได้ตอนนี้หลวงปู่นึกได้หลวงปู่จะใส่ตัวอะไรฮะถ้าจะจาร
ยังบอกไม่ถูกเลยเนี่ย
ยังบอกไม่ถูก <laughs> เอออ่าฮะ
มันนึกได้แล้วก็ ใส่ไปเลยเหมือนกันก็เราตกใจนั่นแหละ
อ๋อเหมือนตกใจนึกได้แล้วก็ใส่เลย
นั่นแหละ
แล้วหลวงปู่มีกี่ตัวล่ะฮะที่
มันก็ผู้หญิงตกใจนะ
อ๋อ
เราตกใจปั๊บเขาพูดอะไรเนอะ
นะ
เขาพูด
มันคำหยาบหลวงพ่อ
<laughs> ให้หลวงพ่อหลอกให้พูดนะ <laughs>
หลวงพ่อหลอกให้พูด
จานให้โยมธนงศักดิ์เลย
เออ
และจะได้ใส่
ตะกัวนะ
กลัว จานหลวงปู่พ่อจานให้แล้ว
ฉายาเทพเจ้าเขาชะกัน
ฮะ
คำหมากปืนแตก
อ๋อ
คำหมากปืนแตก
ขมากปืนแตก
เทพเจ้า หลวงปู่เฉลิมเทพเจ้าเขาใช้กัน
หลวง
อ๋อ
ปู่เฉลิมผละปญฺโญเทพเจ้าเขาฉกรรจ์
ครับ อ๋อเทพเจ้าเขาชะกันอ๋อ
ฉายา ฉายาคำหมากปืนแตก
อ๋อชันหมากปืนแตก
คำหมาก
คำหมากอ๋อคำหมากปืนแตก
ครับ
อ๋อนี่คำหมากปืนแตก
โอ้จานรอบเลยนี่พี่
จาน
จานรอบเลยนี่
พอแล้วอันเดียวพอแล้วอัน
ข้างหลังเอาดิ
เอาหลังเลยเหรอ
เอาดิจานนี่ก็จานเลยเดี๋ยวนี่ถ่ายอยู่
ถ่ายออกนะ Kampeenews นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับขณะนี้พระเกจิอันมีหลวงปู่เหลือแห่งวัดโคกปีค้องหลวงปู่เหลิมนะครับ แห่งวัดพวงนิมิตนะครับแล้วก็ พระเถระที่จะได้มานั่งปกอธิษฐานจิตนะครับ เวลาประมาณ 13 นาฬิกา
แบตหมด เดี๋ยวตั้งชื่อไว้หน่อย
กับเวลาประมาณ 13 นาฬิกา
แกตั้งนะ
9 นาทีโดยประมาณเราจะเริ่มพิธีนะครับ
เดี๋ยวต้องเสกใช่ไหม ได้
ในส่วนนี้นะครับท่านพี่น้องท่านใดต้องการนะครับ ที่จะให้หลวงปู่เหลือเจิมหน้าผากให้ก็เรียนเชิญมาด้านนี้ได้นะครับถ้ามีความประสงค์นะครับที่จะให้หลวงปู่เจิมหน้าผากให้ก็มากราบหลวงปู่แล้วก็รับการเจิมหน้าผากเจิมกระเป๋าได้เลยนะครับจะได้เหลือกินเหลือใช้นะครับเงินไหลนองทองไหลมามาด้านนี้ได้เลยนะครับท่านใดจะร่วมนะครับ
เหรียญเดียวพอ อะไรเดียว
ถ้าใครจะเอากระเป๋ามาหยิบกระเป๋ามาด้วยนะครับใส่มือมานะครับท่านใดจะร่วมถวายปัจจัยหลวงปู่ใส่ด้านนี้ได้นะครับ5 บาท10 บาท20 บาทตามศรัทธานะครับขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่เหลือแห่งวัดโคกปีค้องนะครับพระเกจิไหลมาหลับจะได้เงินหมื่นตื่นจะได้เงินแสนนะครับ บารมีหลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปีค้อง
พอไหม
นะครับ
ชัยยะเมตตาธัมมังชัยยะเมตตาสังฆังชัยยะเมตตามหาเมตตานะ กิมพี มหาลาพังมหาสุภะมหามังคละสัพพะโสติภวันตุเตสัพพะสิทธิภวันตุเตสัพพะมหาประสิทธิภวันตุเตภควาภควาเงินทองไหลมาเทมา รวยรวย เต็งรี